เปิดรัวๆจัด โอ้โห โอ้โห ดูนี่ดิ ดูซากเกลือ ถามจริง มันเป็นเกลือได้ขนาดนี้วะเนี่ย ต้องจิบชาเย็น เมื่อกี้นะเว้ย ผมขอพูดเลยหน้าฝนแม่งสุดยอดจริงนะเว้ย ฝนแม่งตกทั้งวันนะกูอยากจะคิดถึงคนที่ไปทำงานจริงเลย เข้าไปทำงานยังไงวะ ไปทำงานเนี่ยตอนเช้าเงี้ย ฝนตกซะแล้ว ถ้าไม่มีรถทำไง ชุ่มนะ ไม่ไปทำก็ไม่ได้นะ ถ้าผมหิวข้าวผมต้องออกไปซื้อข้าว พูดมันเศร้า เปิดต่อดีกว่า บ่นทำไม คือแต่อย่างน้อยแล้วก็ได้รู้นะว่า100 เม็ด rate drop มันก็เครื่องนึงอยู่นะ ก็นึกว่ามันจะไม่ให้เลย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวนะก็ได้ 2.9 unique มา